สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ เราอยู่กับเกม Bad North เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยในซีซั่น2 ตอนที่ 3 ฮะ หลังจากคอมเมนต์ของคลิปที่แล้วนี่ หลายคนคอมเมนต์เข้ามาผมรู้ตัวผมเลยว่า ตกอัปเดตเกมไปเยอะมากเลยนะฮะ ก็อย่างว่าเนะเกมเมื่อ 3 ปีที่แล้วกับปัจจุบันเนี่ย มันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างแหละก็ต้องขออภัยในความที่ผมเนี่ยไม่รู้ด้วยนะกันนะครับ แต่ก็วันนี้ฮะ หลังจากอ่านคอมเมนต์ไปอย่างโชกโชน ก็รู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้เกมของเราเนี่ยออกมาอย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับผม โอเคก็ปะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่เกาะวินเตอร์เลยแล้วกันนะ คือเหมือนก่อนเนี้ยมันจะมีทหารศัตรูบางอย่างที่เราไม่เคยเห็น แล้วก็ต้องมาดูให้แน่ใจว่ามันคืออะไร เสียงระฆังดังกังวานท่ามกลางฟ้าฝนโปรยปรายงั้นเหรอ เดี๋ยวพลอยลงมา หมู่บ้านเยอะชะมัดเลยว่ะ ไม่แน่ใจว่าศึกนี้เราจะไหวหรือเปล่านะครับ บ้านได้ปกป้องเยอะขนาดนี้ เป็นเหมือนเกาะ ขนาดยักษ์ใหญ่ ศัตรูมาแล้ว ทั้ง ตัวใหญ่และตัวเล็กเลย เดี๋ยวตัวใหญ่เนี่ยเอากองหอกสกัดไป ส่วนตัวเล็กนะครับ เราจะเอากองไปวางระเบิดดักมันก็แล้วกันนะ กองสีม่วงก็ตามไป support ด้วยครับ ผมมีแผนการอยู่ แผนการก็คือวางระเบิดตรงตำแหน่งนี้ แล้วก็ขยับออกไปสักนิดนึง เข้ามา ระเบิดไวไปครับ เข้าสกัดมัน ล้อม ดีมาก คือนี่ขนาดวางเผื่อกะโดนแล้วนะเนี่ย มาซ้ายและขวาครับ กองสีฟ้าไปทางขวา กองสีม่วงไปซ้าย กองสีฟ้าวางระเบิดแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง ถอยกลับไป โอ้โดนครับงานนี้ perfect เลย กองสีม่วงกระทุ้ง ทำได้ดีมากๆ ลุมสกรรมมัน สุดยอด ทุกคนทำได้เยี่ยมเลยครับ ด้านขวามางั้นเหรอ มันมาพร้อมกับตัวใหญ่ที่ถือดาบโล่ที่มาพร้อมกับพวกพลธนูไวกิ้ง เราก็ต้องไปกันให้หมดทั้งครอบครัวของเรา ผมจะยิงใส่มันด้วยธนูผมก็แล้วกัน ลงมาเลย ลงมาแล้ว ยิง โอ้โห โดนแค่ชุดเดียวก็ยังดี ดีกว่าไม่โดนเลย ทางซ้ายมาครับ อีกคนนึงไปฆ่ามัน เอาแล้วนะ ต่อไปต้องสกัดด้านซ้ายเอาไว้ กับระเบิดวางขู่สักหนึ่งอัน กองธนูขึ้นเนินไปเลยครับ เอาละข้างบนมา สีม่วง ไปสกัดทันไหมเนี่ย ต้องทันนะ ถ้าไม่ทันมันเผาเราแน่ๆ สีม่วงทันอยู่ครับ โอเค ระเบิด skill Warhammer กลับมาสามารถใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว โห วุ่นวายมากคุณผู้ชม วุ่นวายสุดๆเลยครับ แต่ก็ยังรับมือได้ เดี๋ยวระหว่างนี้กองสีม่วงรักษาบาดแผลไปก่อนแล้วกันนะ กองหอกหลบเลยครับ ลูกดอกมาแล้ว ท่านต้องหลบนะ กับระเบิดเราวางจนหมดแล้วคุณผู้ชมครับ ไม่สามารถวางเพิ่มเติมต่อได้แล้ว ลงไปขยี้มัน อีกคนนึง กองธนูโถยัง cooldown ไม่เสร็จเลย ฆ่ามันครับ กองหอกตาม กองสีฟ้ารักษาบาดแผลไปก่อนกองสีม่วง มาแทนหน่อย โอ้โหซ้ายและขวาเยอะขนาดนี้บ้าเอ้ย เดี๋ยวจะต้องเอากองหอกอะสกัดด้านขวาแล้วก็กองม่วงไปทางซ้ายครับ กองธนูตามหน่อย แล้วก็ยิงธนูฝนใส่มันเลย ดีมาก โอ้เยอะเยอะเยอะ กองหอกจะไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้ มันขึ้นข้างบนไปแล้วอ่ะ กองสีฟ้า เดี๋ยวไปแทนที่หน่อยนะครับเมื่อออกมาแล้ว เขาสกัดกองหอกเข้ารักษาบาดแผลไปก่อน ทันไหมเนี่ย โอ้เราเสียบ้านหนึ่งหลังครับ สองหลังแล้ว ถอนกำลัง ตอนนี้กองทัพมันมามากเยอะเกินไปเราไม่สามารถเอาคนของเราสู้ประจันบานซึ่งหน้าได้ต้องใช้ยุทธวิธีในการสู้ ยุทธวิธีที่ว่าก็คือ การที่เรานั้น จะกระโดดใส่มันแบบนี้มาเลย ชุดเดียว จบในการต่อสู้ครั้งเดียวฮะด้วยการกระโดดทับ <laughs> แต่ถ้าว่า ชัยชนะนี้ มันเสียหายหนักเกินกว่าดีใจได้ <laughs> โอเคครับผมได้มาแค่4เหรียญทองครับกับจุด checkpoint นี้เป็นอะไรที่มันวุ่นวายสะบัดสะบอมครับกองทัพเราแต่ก็ต้องไปต่อเราจะคร่ำครวญกับผู้ที่เสียชีวิตไม่ได้ครับจุดต่อไปก็คือลิสมอร์แต่ลิสมอร์ผมไม่พอต้อง end turn ไปก่อนนะเสียดายที่ลิสมอร์ไม่พอนะครับเอาเป็นว่าเราอัปเกรดก่อนนะคุณผู้ชม ผมว่านะกองทัพเรามีจุดบอดอยู่ก็คือกองหนึ่งกองนั่นคือธนูครับธนูนี่มันไม่ค่อยโอเคผมว่าเราอัพประสบการณ์ให้เขาหน่อยไหมให้เขาเนี่ยมี skill ในการยิงแม่นยำขึ้นนะครับเอาละ แล้วก็ยิงเร็วขึ้นด้วยผมอัปเกรดเสร็จแล้วนะแล้วก็มีคนถามว่าจอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันทำอะไรได้ใช่ไหมประมาณว่าใช้ได้ก็ต่อเมื่อแม่ทัพเราตายพอตายปุ๊บใช้จอกนี่แม่ทัพจะกลับมาอย่างเงี้ยนะครับก็ดูไม่ค่อยจำเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยเอาใครไปตายไง ข้ามไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> อ่ะเกาะต่อไปครับสมรภูมิแห่งเกาะเฮสโซเราก็ต้องมาดูได้พลอยไปเลย ฝนโปรยปรายเช่นนี้ ศัตรูจะแทรกซึมมาท่ามกลางสายฝนกันสินะ ฟ้าแลบด้วยนะฮะ <laughs> ว้าวแต่สงครามดังกังวานกูก้องกลางมหาสมุทรทางซ้ายธนูไปรับมือพร้อมกับกองดาบโล่ทั้งหมดไปให้หมดนี่แหละทั้งคณะของเรา <laughs> มาแล้ว ดูเซ แกได้เจอกับพวกข้าและจะสู้เช่นไร เตรียมพร้อม ตกน้ำไปซะมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยข้างบนครับต่อไปกองโล่ประจำสถานีรบธนูไปเลยครับไปซ้อนไปให้หมดนั่นแหละไปทั้งคณะ <laughs> เราเน้นจับกลุ่มจับก้อนไว้ก่อนนะ มันให้ความสนใจกับกองดาบโล่เรามากกว่าธนูไงมันเลยเป็นเป้าแบบนั้นเลย ข้างบนอีกแล้วเอาเป็นว่าจุดนี้ ไปให้หมดทั้งคณะนั่นแหละฮะ มากันอื้อซ่า ยากกว่านี้ก็เจอมันแล้ว พลธนู ระยะได้ยัง ได้แล้วก็ยิงไปเลยครับ เดี๋ยวขยับกองหอกสักนิดหนึ่ง มันขึ้นฝั่งหอกแน่ๆธนูถอยหลังเอากองสีม่วงเข้าแทนที่ และเตรียม กระแทก สุดยอดครับพวกเรา ทางซ้ายมาใช่ไหม ธนูไปทางซ้ายหน่อยครับที่เหลืออยู่ขวาไปก่อน ผมใช้ธนูเนี่ยฉายเดี่ยวเลยยิงอัดใส่พวกตัวยักษ์ไททัน ต้องตายด้วยเงามือธนูเรา จิ้มมัน เยี่ยมครับ ระดมยิง โอ้ธนูนี่มัน เริ่มจะฝากผีฝากไข้ได้แล้วนะครับแต่ก็นะเข้าช่องแคบมะละกาโอ้ กับระเบิด กองกระทุ้งไปกองหอกเดี๋ยวไปสู้หน่อย เดี๋ยวนะกับระเบิดน่าจะวางไม่ทันแล้วนะครับจังหวะนี้ลงแน่ๆ เรียบร้อย เดี๋ยว ทำไมมันฆ่าไอตัวใหญ่ไม่ได้วะ สักทีดิ โถ่กว่าจะจบโอ้ยังครับยังอย่าเพิ่งชะล่าใจไปข้าศึกยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ มันยังมากันอีกอะนะกองหอกหลบหน่อย ตะลุมบอล เรียบร้อยครับ เฮ้ยสงครามนี้มันวะ <laughs> รู้สึกเราใช้ความสามารถของธนูอย่างชัดเจนมากเลยฮะโคตรเก่งเลย ไปต่อครับสงครามต่อไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน ตังค์นี่ยังน้อยอยู่อะเดี๋ยวค่อยอัปเกรดในอนาคตแล้วกันครับเราจะไปเอาอะไรระหว่างเครื่องรางกับกองทหารผมขอไปเอาเครื่องรางแล้วกันครับผมชอบเครื่องราง <laughs> คือเพราะเดี๋ยวหลังๆเราอาจจะเจอพวกคุณใส่มนต์ดำอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีเครื่องรางไว้ป้องกันคุณใส่มนต์ดำฝ่ายไวกิ้งไว้ก่อน <laughs> มันเล่นไสยศาสตร์ใส่เราเราก็ต้องมีอุปกรณ์ในการป้องกันไสยศาสตร์เหล่านั้นนะครับผมเวทมนต์ไวกิ้งนี่มันร้ายกาจใช่ไหมล่ะเสียงแตรดังขึ้นแล้ว ฝนนี่ตกทุกด่านเลยเมื่อตั้งแต่กลางๆนี้มา ทางไหนวะ ไหน ไม่เห็นวี่แววโอ้ทางนี้งั้นเหรอพลธนูประจำสถานีรบพลหอกประจำตำแหน่งเดี๋ยวเอากองพลฟ้าเตรียมกระแทกใส่มันเลยก็แล้วกันเดี๋ยว สวยงามมากครับผม ย้ำต่อให้เจ็บๆไป แล้วก็แห้งเหี่ยวเฉาหงอยไปข้างบนมาโอ้โหหลายลำเลย stop เกมแป๊บหนึ่งนะพลธนูนี่เดี๋ยวกลับไปด้านหลังครับพร้อมกับพลวางระเบิดพลกระทุ้งก็เหมือนกันพลหอกอยู่ด้านซ้ายไปก่อนละกันคนเดียวเหงาๆแล้วก็บริเวณจุดนี้เนี่ยวางระเบิดครับเราจะวางตรงหาด1จุด2จุดแล้วก็ถอยหลังกลับไป ดีมาก ทำได้เยี่ยม สวย <laughs> เหมือนจะยังไม่จบดีพวกมันยังคงมากันอีก2ลำเรือ ผมจะให้กองสีม่วงเราเนี่ยใช้ประสิทธิภาพในการค้อนสงครามหน่อยแล้วกันนะ ประสิทธิภาพแสดงผล อ้าวมีนักนูตกไปด้วย <laughs> นักนูบอกกูอยู่ผิดที่ผิดทางไปหน่อยขอโทษครับตกเลไปเลย จุดนี้งั้นเหรอต้องให้ไปวางกับระเบิดอะสีแดงแป๊บหนึ่งสีแดงเดี๋ยวกลับไปก่อนนะครับเมื่อกี้กดลั่น วางระเบิด บรรจุเรียบร้อย นี่มันชายหาดนอร์มังดีเว้ยพวก แกตูมแน่ จะเอาอะไรระหว่างคมหอกกับแรงระเบิด มันก็จะเล่นออกมาได้พวกนี้โถ่เอ้ยหมดแล้วมั้งโอ้ข้างหลัง มันตอดไปแบบสบายใจเลยครับ โชคดีเพื่อนนายเจอลุงกระทืบแน่ โอ้ยมันโอ้โหมันตบ กระเด็นออก <laughs> ตกเขาเกิดเลยเมื่อกี้นี่ แต่ก็ไม่ตายนะแค่ตกไปเฉย เอาฆ่ามัน ตัวใหญ่อีกแล้ว ข้าเกลียดพวกไททันจริงๆว้าวมหาศาล มหาศาลจริงๆครับ แบบนี้ มันต้องเจอ skill แรงโน้มถ่วงหน่อยละ แรงโน้มถ่วงกระแทก ตายซะ <laughs> เจอแรงโน้มถ่วงเข้าไปตายเลย กองหอกกองหอกระวัง หลังๆเริ่มนัว เรียบร้อยครับศึกนี้เราสามารถชนะในสมรภูมิสุดโต่งนี้ได้ มาเน้นปั่นป่วนในศึกนี้สร้างความวุ่นวายให้เรานะครับแต่เราสติเยอะพอก็เลยไม่ปั่นป่วนนั่นเองนะต่อเลยครับผมไปแบบรวดเร็วและฉับไว เราจะไปเอาเครื่องรางณเกาะเบรเซ end turn ก่อนละกัน ตังค์12เหรียญนี่ผมว่ายังไม่ใช้นะผมจะเอาไปอัปเกรดพวกกองดาบโล่สักนิดหนึ่งครับอยากได้เกาะทองมาใช้แล้ว เสียงแตรมาแล้ว <laughs> ต่อจากนี้ไป สงครามระเบิดแล้วพวกเรา ทางซ้ายกันเหรอกองพลหอกประจำสถานีรบ ข้างล่างก็มาธนูไปแล้วเราเข้า ง่ายมั้งดูจาก ด่านนี้แล้วนี่ด่านนี้ป้องกันง่ายมากคุณผู้ชม ไม่น่ายากนะครับ ทางซ้ายก็จิ้มทางขวาก็ธนูไปดิ ตายแหละ ตายหมดลำยังไม่ทันขึ้นฝั่งเลย มานี่อีกแล้ว เดี๋ยวเจอพลังก้นพระสุธาหน่อยไหมพลหอกลงไปก่อนต้องใช้ดาบโล่ในการสกัดกั้นครั้งนี้ สบายสบาย ชิวๆ เฮ้ยมันไม่อยากเจอก้นพระสุธาครับมันไม่ยอมเข้าใกล้ริมผาเลยแบบนี้ลงไปหาเองเลยละกัน ไปซะอีก3ตัว พลธนูขยับหน่อย กองฟ้านี่สายบู๊อยู่แล้วฮะเรียบร้อยแห้งเฉาไป พลหอก ย้ายตำแหน่งเตรียมจิ้ม พลังกระทุ้งโอ้กระทุ้งไม่ได้แม่ นึกว่ากระทุ้งข้ามเนินได้นะไม่ได้ <laughs> ได้โกงเกินไป มันติดช่องนะครับ โอ้คุณผู้ชมดูสิอะไรมา มันคือพวกรวดเร็วนั่นเองยิง รอดไป3ตัว พวกรวดเร็ว มันสามารถกระโจนใส่เราได้เร็วจริงๆ ต่อมา <laughs> มาแค่นี้เข้าไปกลัวหรอกเว้ย ทางซ้ายกองหอกหลบก่อนครับ เอากองดาบโล่เข้าสกัดแทนแล้วกันนะ ข้างบนนี่ไม่มีใครมาเลยเขตสุสานไง ใส่เป็นลางไม่ดีอะไรอย่างงี้เลยไม่กล้ามากัน แจ๋วครับแจ๋วครับ ทำได้ดีครับผม โอ้โหไล่ฆ่า เอากองม่วงไป กองฟ้าด้วยแถมหน่อย ลงมาปุ๊บมึงเจอแน่ดักรออยู่แล้ว ตายไปซะเรียบร้อยครับเก่านี้ชนะง่ายดายศัตรูมาแค่โซนเดียวเองอ่ะโซนอื่นไม่มาเลย6เหรียญ ศัตรูที่ไม่เคยเจอคือกองดาบคู่นั่นเองนะพวกดาบคู่อ่ะ อุ้ยนี่ <laughs> ระเบิดมาคุณผู้ชม <laughs> แค่กับระเบิดไม่พอใช่ไหมมีแถมระเบิดมือเลยอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยว end turn ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวขอเช็คราคาก่อนราคาไอ้ที่อัปเกรดของทหารดาบโล่เท่าไหร่นะ20ใช่ไหมระเบิดนี่แน่นอนครับเอาไว้ปา ไหนๆก็เป็นกองระยะไกลและนายพกระเบิดหน่อยก็คงไม่เป็นอะไรนะนี่เลยบรรจุเข้าไปปับ เดาความคืบหน้าเราตอนนี้น่าจะเพิ่มเป็น 60% แล้วมั้ง น่าจะใกล้จบเกมแล้ว <laughs> ไวไหม รู้สึกมันไวจังเลยคุณผู้ชม โอ้โหเต็มลำเรือพลธนูประจำสถานีรบ ระดมยิง โดนตัวเดียว ได้อยู่ ได้อยู่ เอาให้จมไปเลย ตัวเดียวตัวเดียว กระเด็นตายหมดโอ้ด่านนี้ เพิ่งสังเกตว่าฝนไม่ตกนะเนี่ย <laughs> ทางไหนมาอีกเลยครับ ว่ามาเลย ทางไหนบนไม่เข้า ทางซ้ายเหรอโอ้ พลหอก มา ขอด่วนๆ ธนูฝนเดี๋ยวระเบิดดีกว่าระเบิดระเบิดเอาระเบิดกดไม่ได้เพราะใช้ลูกดอกอยู่นั่นเอง แต่ก็ดีเพราะตายหมดเลยนะฮะแม่เสียดายจะปาระเบิดอัดซะหน่อย <laughs> เราจอมทำลายล้างอยู่แล้วนะ มาไหมข้างบนงั้นเหรอธนูไปดับโล่ใกล้ๆไปเลยครับพลหอก็ด้วยเราไปทางครอบครัวเลยแล้วกันนะ We are family เดี๋ยวผมว่าผมจะใช้พลังก้นพระสุธาใส่มันหน่อยป่ะคุณผู้ชม ได้ไหม ได้อยู่ละ ได้ตัวเดียว ล้มก็ต้องซ้ำครับผมคือคนล้มเขาไม่ให้ซ้ำใช่ไหมแต่อย่างพวกมันเนี่ยต้องซ้ำ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันตื่นมาซ้ำเราครับผม พลธนูเร็วๆเข้า สวยเป็นกลุ่มเป็นก้อนข้าชอบเลยแหละ จมน้ำไปซะ ตายตายตายจุ๋มๆเป็นแถวอ่ะโอ้ธนูกองใหญ่มาหลบเร็วเข้า กองใหญ่แบบนี้กองหอกหลบด้วย และจะเอาก้นพระสุธา ไปสู้แทน ระเบิดกี่ช่องวะ สองช่องสองช่องตรงนี้ผมว่าผมได้นะในการปาพวกมันนะ ขึ้นฝั่งมาเว้ยขึ้นฝั่งมาเว้ยพร้อมแรกพร้อมแรก มาแล้วปาระเบิด โอ้โห คุ้มไหมผมว่าคุ้มนะ <laughs> แรงมาก เดี๋ยวรักษาบาดแผลไปก่อนแล้วกันครับแล้วก็ระหว่างนี้พลดาบโล่ไปสู้ศึก พลธนู3ตัวด้านขวาเหรอ ปล่อยไปก่อนแล้วกัน กับระเบิดหน่อยไหมล่ะวางไปปั๊บหนึ่งที่แล้วก็วางที่เก่าอีกหนึ่งที่หลบให้ไกลๆเข้าไว้ พลังก้นซ้ำเติม นี่ไง จุ่มเป็นแถว ก็ได้อยู่นะพลหอกหลบไป กองฟ้าลุย ฆ่ามันให้หมด เรียบร้อยครับ เอ้ยศึกนี้ รู้สึกใช้ความสามารถของทหารแบบมันมากทั้งกระโดดทั้งปาระเบิดทั้งธนูอะไรนี่ <laughs> เอ้ยมันอันนี้มัน เอาละ continue ต่อไปเลยครับด่านต่อไป อัปเกรดได้เวลาอัปเกรดพวกเราแล้ว อัปเกรดนี่แน่นอนครับเป็นกองนี่ละกันนะ พลังก้นพระสุธา ที่ยากอย่างถึงเดี๋ยวจะไปซ้ายหรือขวาก่อนดีด้านล่างดูจะ น่าจะง่ายกว่านะครับ ไปเกาะสเตเปิลหน่อย เกาะนี้น่าจะไม่ยากอะไรดูทรงแล้วเพราะว่า ศัตรูมาแค่2ประเภทเองนะครับคือตัวใหญ่กับพวกดาบคู่ใช่ไหมต้องคอยจำหน้าตามัน ไททันมา3ตัวเลยนะ ที่อื่นไม่มาเลยนะครับพลธนู เตรียมตัวยิง ระยะมันสวยพอดี แกตายแน่ ผมจะลองดูนะครับว่าปาระเบิดเนี่ยมันสามารถปาพวกนี้พังได้หรือเปล่า ระเบิด คือแรงอะ แรงแบบแรงมากเลยคุณผู้ชม <laughs> คือถ้าตัวที่3มันลงมาทันอ่ะมันก็จะตายด้วยนะครับตัวที่2ยังกระเด็นตายเลยใช่ไหม ยังไม่จบหรอกครับ ต้องสู้ต่อ มาหาคมหอกไส้พวกตัวใหญ่ มาช้าจริง แต่ก็มาอีกแล้ว รอบนี้4ตัวเลย จะว่าไประเบิดนี่มันโดนฝ่ายตนเองหรือเปล่าเนี่ย มันต้องลองดูไหม <laughs> ต้องลองดู มาแล้ว ระเบิดเตรียมพร้อมและปา ตาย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  ไอตัวดาบคู่ไม่โผล่เลยเนี่ยอยู่ไหนวะดาบคู่ มีแค่ตัวใหญ่ๆที่มาเนี่ยไม่ใช่ว่าแอบมาข้างบนนะไม่มีนะครับไม่เห็นเลย พวกนี้มันเล่นแง่กับเรางั้นสินะ นายจริงปล่อยเยอะกว่านี้สิวะ ลงไปนั่งเลยแล้วก็เรียบร้อยมาอีกแล้วพลธนูพลหอกลุยนี่ไงครับตามคำขอ มันมาแล้วครับ เดี๋ยวนะ เยอะเกินไปแล้วไปวางระเบิดรอมันดีกว่า สัก2จุดละกันระเบิดจุดนี้แล้วก็จุดนี้ไม่ให้มันขึ้นมาหาเรา แกตูมแน่ ใช้หาดนอมังดีเว้ย ซ้ำ ตายยังตายยังยังไม่หมดเลย ซ้ำไม่ทันครับเราล้มก่อน เรียบร้อย <laughs> คือ ตั้งแต่เล่นมานะผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งคือธนูเราเนี่ยเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยฮะเก่งแบบเก่งมากอ่ะ ตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรนี่ยิงได้หมดเลย <laughs> โคตรขี้โกง ว้าวเดี๋ยว end turn ก่อนก่อต่อไปนี่บรินิกอะไรมหาศาลเลยครับคุณผู้ชมอะไรกัน มันขึ้นได้หมดเลยเนี่ย มันคือความท้าทายอย่างหนึ่งครับ คือความท้าทาย หลังจากเกาะวินเตอร์มาเกาะนี้ ก็ประมาทไม่ได้งั้นสินะ เข้าใจละ ข้างล่างโอ้โห แบบนี้ มันต้องเจอมหากาพย์ชายหาดนอร์มังดีครั้งหนึ่งกับระเบิดวางสักลูก หลบไปพ้นหอกรอประจำตำแหน่ง โอ้ระเบิดไวเกินครับ ก็ได้อยู่นะ ดีมากครับเราไร้ซึ่งผู้เสียชีวิต จุดอื่นล่ะมายังข้างบนไม่มา ข้างล่างไม่เห็น ต้องตรวจสอบต้องตรวจสอบ ไม่เจอใครเลยครับโอ้ข้างๆนี่เอง ธนูไป เดี๋ยวไปใช้พลังก้นพระสุธาหน่อยแล้วกัน ขึ้นมาปุ๊บมึงโดน แต่ก็ยัง ลดเยอะไม่พอ นี่ไง ตัวใหญ่มาข้างบนไม่มาเลยครับมาแค่ฝั่งนี้เดี๋ยวธนูบาดเจ็บหนักมากรักษาบาดแผลไปก่อนนะ พวกนายเจ็บเกินไปแล้ว วางระเบิดดักไว้ดีกว่ามา4ตัวเนี่ยไม่แน่ใจว่ากองหอกกองเดียวจะรับมือไหวหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดักสกัดเอาไว้ ขึ้นมาเลย ตุ้มซ้ำซ้ำรีบซ้ำ <laughs> ต้องซ้ำเติมคนมีบาดแผลพวกนี้ มาอีกไหม ข้างบนไม่มานะข้างๆอีกแล้วโอ้มันชอบมาจุดอับสายตาผมหลายรอบแล้วเนี่ยผมว่าผมไม่ทันแน่เลยรอบนี้ เตรียมตัวปะทะครั้งใหญ่ โอเคโอเคเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบไม่รอดแล้ว แต่ก็ยังรอดอยู่ ข้างๆ ธนูแต่สกัดโดยไว เดี๋ยวไปใช้พลังก้นพระสุธาต่อแล้วกัน หรือไม่ ระเบิดคงปาไม่ทันนะมันไวมากพวกนี้ นี่ไงเรา ผัดกันกระโจนหน่อยโอ้กอง shield bearer มา กอง shield bearer มาพวกนี้ผมว่าผมปา ระเบิดใส่มันน่าจะสะใจกว่านะ โดนแน่ <laughs> ข้างบนมาไหมไม่มานะมาฝั่งเดียวเลย คือระแวงบนสุดแล้วไงต้องซูมดู ระเบิดเตรียมพร้อมนะ3 2 1ซ้ำพวกมัน ตายซะ แล้วก็ยังไม่จบเพียงแค่นั้นครับ ทางซ้ายโอ้ โหแบบนี้มันต้องเจอ กับระเบิด หน่อยละ กับระเบิดวางจุดหนึ่งจึ๊กกลับมา ธนูฝนยิง โอ้โหยิงว่าวเป็นชุดๆเลยครับผม ตามไปหน่อย ตามฆ่าพวกมัน ตามล่า มันจะมาทำอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับพี่น้อง จบยังอะเฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอโอ้โหไอ้เกาะนี่มันอะไรวะเนี่ย เยอะเกินไปแล้ว พบ พลธนู ยิงไม่ได้ระเบิดล่ะปาดักไว้ช่องหนึ่ง นี่ไง โถยพวกนี้ มันร้ายกาจมาก มันชอบให้เราวิ่งตามพวกธนูเนี่ยผมค่อนข้างจะเกลียดพวกมันนะ เรียบร้อยครับชนะแล้วในที่สุดเกาะนี้ค่อนข้างเล่นนานอยู่สมเป็นเกาะใหญ่จริงครับเงินเยอะเลย <laughs> อย่างว่านะเกาะมันใหญ่หมู่บ้านเยอะเงินเยอะศัตรูเลยมาเยอะนะครับ15ทองคุณผู้ชม <laughs> เล่นด่านนี้ด่านเดียวคือคุ้มเลยเนี่ย คุ้มมาก ต่อไปครับ อัปเกรดก่อนดีไหมเนี่ย อัปเกรดต่อไปต้องเลือกว่าจะไปเกาะไหนแต่เบื้องต้นผมจะอัปเกรดให้เป็น กองหอกให้เป็นสีทองแล้วกันนะครับนี่เลย เรียบร้อยตั้งใน7ทองครับ7ทองนี่เดี๋ยว turn นี้กด end turn ก่อนแล้วกัน แล้วก็เราจะไปที่ปาเป้เอ้ยไม่ได้ต้องไปที่โลกล็อกต่อนะครับ ไปโลกล็อกก่อนเพื่อจะไปเอากองทองแดงรูปสมบัติเมื่อกี้นี้ deploy ไปครับ deploy โอ้ด่านนี้ป้องกันง่ายเลยเนี่ยเอาจริงถ้าเราไม่อยากได้เงินมากนะครับแค่ขึ้นไปป้องกันบ้านหลักข้างบนเขาก็จบแล้ว แต่ด้วยความเป็นศักดิ์ศรีของอัศวินฮะเราจะทิ้งชาวบ้านไม่ได้ศัตรูมาแล้ว การลงค่าไปครับ พลธนู ทางซ้ายเอาหน่อย กองหอกเราแม่สีทองแล้วอะ แต่ part นี้ต้องยอมรับแต่ว่าทหารธนูเรามัน the แบกจริง โอเคตายหมดชุดแรกหายไปเดี๋ยวนะไอ้กระโจนมาอีกแล้วไปฆ่ากระโจน ยิง วางกับระเบิดไว้รอดีกว่าเผื่อเราพลาด ซึบถอยหลังกลับมา ข้ารอซ้ำอยู่ โอ้โหล้มนิดเดียวเองอะ นั่นแหละกระโจนมาก็เจอสวนด้วยโล่ตบกลับไป อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาอีกแล้ว เน้นหนักที่กองธนูกันสินะ ทหารกองฟ้าทางซ้ายไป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  กองม่วงด้วย เอาให้มันตกทะเลไปเลย สุดยอดเดี๋ยวกองฟ้า วางระเบิดก่อน แล้วก็ รักษาบาดแผลครับพวกเขาบาดเจ็บค่อนข้างหนักเลยกองม่วงถอยหลังนิดนึง มาแค่อ๋อขวาก็มาแต่ขวามาน้อยหน่อย พอได้อยู่ครับ ระเบิดแน่ Final Wave incoming เอื้อ เอื้อ ระเบิดทำงานดีมากรอบนี้เป็นดังหวังหน่อย ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเป็นดังหวังเลยฮะ ดูซิแกจะบุกยังไง ธนูเพียบเลย อย่าให้ต้องลงหาดเอง พอลงเมื่อไหร่แล้วก็น่าดู จบเกมครับโอเคคุณผู้ชมก็ผมว่าวันนี้เราประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยต่อใหม่ตอนต่อไปครับเดี๋ยวออกมาดูก่อนว่าเราตอนนี้เนี่ยความคืบหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วได้มาแค่6เหรียญทองครับกับภารกิจที่เกาะเบาๆแห่งนี้นะฮะเดี๋ยวดูก่อนผมว่านะน่าจะประมาณเกือบ 60-70% แล้วมั้งเนี่ยดูจากสภาพแวดล้อมของเรา <laughs> 66% แล้วคุณผู้ชม อีกแค่2 part ก็จบเกมแล้วฮะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนต่อไปแล้วกันขอบคุณมากที่แวะเข้ามารับชมรับฟังกันนะครับวันนี้สงครามมันมากครับผมบ๊ายบายไปเลยฮะ